สวัสดีครับวันนี้ก็คันนี้นะครับ คันนี้เรียบร้อยครับกระบะเสร็จแล้วทำสีรอทำสีอย่างเดียวนะครับทำไฟแล้วเดินระบบไฟเรียบร้อยนะครับคันนี้ ตัวนี้ พื้นตัวนี้สี่มิลนะครับ ของเราใช้สี่มิลทั้งหมดครับพวกนี้ก็สี่มิลสี่มิลนะครับ แต่แผงข้างนี่ไม่ใช่สี่นะครับ ข้างไม่ถึงสี่ สำเร็จรูปมาครับ ก็ ดำเรียบร้อยใส่มี มีกันหมาให้เลยครับคันนี้แค่กันหมาได้ บันไดปีนข้างหน้าตรงนี้ครับแล้วก็มีดันท้าย ดันท้าย ตัวนี้ครับ นี่มีหัวช้างคู่เลยนะครับคันนี้ หัวช้างคู่ ดันท้ายมี บางคนเลด อ่าบางคนเลด เหลือทำสีกับแอร์ครับแล้วเดี๋ยวก็เอาไปจดทะเบียนนะครับ ก็เดี๋ยวสั่งแก้มเลดกับกันชนเลดให้ลูกค้าด้วยครับ ถือว่าแถมให้ลูกค้าไปนะครับราคานี้ก็ยัง ให้มี เดี๋ยวรอเอ้ยเราเดี๋ยวเปลี่ยนยางด้วยนะครับก็ไปทำสี จะส่งไปทำสีที่อูอบอุ่นใจนะครับคันนี้ ก็ อู่เดียวกันกับที่ส่ง ของพวก ถ้าใครอันนี้ก็อู่เดียวกันกับที่พวก ดัมซิ่งดินด่วนไปทำครับที่พวกรถสีเจ้าขุนทองอะไรครับอู่เดียวกันครับเดี๋ยวทำส่งไปทำสีที่นั่นนะครับ ดำนะครับ นี่ก็เรียบร้อยครับใช้ได้ทั้ง ทุกระบบแล้วล่ะครับ ตัวนี้ก็เป็นยิงลมนะครับดำตัวนี้คันนี้นะครับ เป็นยิงลมแล้วก็สายดึงมีข้างเดียวครับ นี่ นี่ครับหัวไฟเดินหมดครบ ประมาณนี้ครับยังไงก็ มีคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับก็ใครสนใจก็มีคันใหม่เตรียมกำลังจะขึ้นนะครับ เป็นไฮเทคหน้าหยักนะครับเครื่อง เอช โอ เจ็ด ดี หนึ่งเก้าห้า เหมือนคันนี้เลยแต่ว่าคันนั้นหกสิบห้าครับ คันนั้นหัวจะสวยกว่านี้นะครับก็คัสซีไทยนะครับหกสิบห้า ก็สเต็ปเหมือนกันดัมสเปคแบบนี้เลยใครยางแปดเออ ใครอยากได้เป็นยางแปดหรือยางเก้าเราก็ทำให้ได้ครับ สำหรับรถคันขึ้นใหม่นะครับก็แต่ถ้าเกิดยังไม่มีใครจองหรืออะไรก็น่าจะทำเป็นยางแปดขึ้นมานะครับก็ หกสิบห้านะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ